Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะรวมไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีสิงห์ค่ะ The Lover The Star เก้าดาบ สิบดาบ และก็ต่อมาด้วยสองถ้วย สำหรับไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่นักรักตัวยงหรือเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้นั่นหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองหรือคู่รักของชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้หรือเป็นนักรักตัวยงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่ความรักซะเป็นส่วนใหญ่ในอดีตนั้นนะคะมันจะมีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะอาจจะมีการเผื่อรักเผื่อเลือกนะคะหรือรักหรือคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเผื่อเสียใจหรือว่าเผื่อแบบ ความรักกับอีกคนนึงไปไม่รอดก็ยังมีคนนึงที่คอยสแตนบายอยู่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่ามีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนะจริงๆแล้วความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีนี้อาจารย์รู้สึกว่านะ คุณรู้สึกว่า ความรักนะคะหรือใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์คิดว่าคุณจะมองไปในถึง เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณไหมเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเหมือนเป็นแสงสว่างเหมือนเป็นดวงดาวในยามค่ำคืนที่แบบ ให้คุณมี inspiration ให้คุณมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหรือเป็นแรงบันดาลใจอยากให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นหรือไม่นะคะไพ่ใบนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นหรือคบกันไปเรื่อยๆค่อยๆคบกันไปก็แล้วกันถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ในเรื่องของการที่ประสบความสำเร็จหรือการไปสอบสัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามในชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ อะไรก็ตามที่คุณลงมือทำอะไรก็ตามที่คุณใช้ความพยายามนะคะ มันมักที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แน่นอนนะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำแล้วสูญเปล่าเนาะ ต่อมาเป็นไพ่เก้าดาบ นอนไม่หลับหรือเปล่านะ ในช่วงอดีตจิตตกวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงของชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเกี่ยวกับสายตานะ ปัญหาในเรื่องของสุขภาพสายตาในเรื่องของ ปวดหัวไมเกรนอยู่บ่อยๆหรือเปล่านะ บางทีอาจจะฝันร้ายตื่นขึ้นมากลางดึกหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็นอนไม่หลับเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีเรื่องแบบนี้ให้คุณแบบ โดยปกติแล้วนะ ชาวราศีสิงห์เป็นผู้นำนะคะ เหมือนเป็นสิงโตว่างั้นเถอะนะคะ มีหลายเรื่องที่จะต้องคิดไม่ว่าจะในเรื่องงานในเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับในเรื่อง ความรักด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องความรักด้วย ส่วนมากก็จะเครียดในในเรื่องที่คุณให้ความสำคัญนั่นแหละนะ ต่อมาเป็นไพ่สิบดาบ ใบนี้ไม่ค่อยดีนะ คุณโดนหักหลังหรือโดนคนที่คุณไว้ใจนั้นหักหลังหรือทรยศโดนโกงนะ อันนี้คือช่วงชีวิตในอดีตที่ผ่านมาที่สอนให้ชาวราศีสิงห์นั้นรู้ว่าเราไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปนั่นเองนะ และในเรื่องของสุขภาพชาวราศีสิงห์มีอาการแบบมีปัญหาในเรื่องของ การปวดหลังนะคะ อาจจะปวดหลังเรื้อรัง หรืออาจจะถึงขั้นแบบบางคนจะต้องมีการผ่าตัดนะคะ มีการผ่าตัดหรืออ่าหมออาจจะไปตรวจเจออะไร มีการผ่าตัด มีการ เขาเรียกว่ามีการแบบได้ลงมีดน่ะ หมอได้แบบผ่าตัดน่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์ด้วย ความรักอาจารย์ก็คิดว่านะ ถ้าคุณจะมีความรักในปัจจุบันหรือในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยเจ็บปวดกับความรู้สึกนี้เอาไว้ให้ดีๆนะคะ คนที่ไว้ใจร้ายที่สุด บางทีอาจจะเป็นหุ้นส่วน บางทีอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ ที่หักหลังทรยศหรือแม้แต่คนรักนะ ต่อมาเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ชาวราศีสิงห์หลายครั้งนะคะ คุณ เจอมักที่จะเจอโซเมทหรือมักที่จะเจอคนรักในรูปแบบของการที่แบบ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันมานานหรือเป็นคนที่แวดวงเดียวกันหรืออาจจะเป็นแวดวงสังคมเพื่อนเดียวกันแวดวงสังคมการทำงานเดียวกันออยู่สถาบันเดียวกันเรียนที่เดียวกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะจนแบบช่วยเหลือเกื้อกูลหรือคุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดีแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กลายไปเป็นความรักได้เช่นเดียวกันนี่คือแบบ เหมือนนิสัยไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างหรือคุยถูกคอกันนะคะจึงได้มาเป็นคู่ soulmate กันหรือ คนรักกันนั่นเองนะคะนี่ก็คือแบบ ประวัติความเป็นมาว่าทำไมคุณสองคนถึงได้มาคบกันถึงได้มาเจอกันอะไรประมาณนี้บางคนก็มีการแบบ เข้าสู่ประตูวิวาห์ก็ได้นะสำหรับไพ่ สองถ้วยนะบางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะไพ่สองถ้วยแค่มาเจอกันกับคู่ soulmate หรออะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะจริงๆอาจจะเป็นในเรื่องของการได้ แต่งงานกันลงเอยกันนะคะพบเจอกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนนะคะราศีกุม ราศีธาตุลมและก็ราศีธาตุน้ำ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกของ ชาวราศีสิงห์นะ แปดดาบ เด็กถือดาบ สิบเหรียญ The High Priestess และก็ต่อมาด้วย The Chariot นั่นเองนะ คือไพ่แปดดาบนะคะคือเป็นสิ่งที่จำใจจำยอมจำทนหรือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกผะอืดผะอมนี่ก็คือความรู้สึกในช่วงปัจจุบันที่ชาวราศีสิงห์นั้นมักที่จะได้พบเจอด้วยนะคะในเรื่องของการไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดแล้วในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันบางสิ่งนะคะคุณจำใจจำยอมนะคะที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ เพื่อเป็นความสบายใจของคนที่คุณรักหรือเพื่อความสุขของคนที่คุณรักแต่ว่าจริงๆแล้วคุณไม่อยากทำบางทีก็ฝืนใจตัวเองทำนะ นะคะมันจะมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยในปัจจุบันนะคะอันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่บอกให้ชาวราศีสิงห์นั้นเตรียมตัวเตรียมใจล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะคะ บางทีอาจารย์รู้สึกว่าคุณปิดหูปิดตากับปัญหาบางอย่างที่ชาวราศีสิงห์อยากจะมองข้ามนะคะบางทีคุณอาจจะมีปัญหานี้มา นานแล้วแหละหรือสะสมมาได้สักระยะเวลาหนึ่งบางทีคุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเองแล้วก็มองข้ามปัญหานี้ไปเหล่านี้ไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เวลามีความรักชาวราศีสิงห์อาจารย์บอกเลยคุณเป็นคนที่เก็บกดกดดันตัวเอง นะคะทำไมเป็นแบบนั้นนะต่อมา Page of Swords สำหรับไพ่ใบนี้คนที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้นะคะแฟนหรือคนรักของคุณนั้นจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมีบุคลิกของเขาที่ชัดเจนมากๆนะคะการแสดงออกการกระทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วอาจจะเอาแต่ใจตัวเองด้วยในบางมุมนะบางทีสิ่งที่เขาตัดสินใจสิ่งที่เขาอยากจะทำคุณไปเปลี่ยนความคิดหรือการกระทำของเขาได้ยากมากๆนะอันนี้ก็คือตัวตนของเขาเลยนะ ต่อมาเป็นไพ่สิบเหรียญ ใบนี้ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นในรูปแบบของมรดกก็แล้วกันมรดกอาจจะมาในรูปแบบของที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะรูปแบบในเงินทองมรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายายบรรพบุรุษอะไรเงี้ยนะคะมีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับในส่วนนี้ด้วยนะคะบางคนอาจจะ ได้ผลกำไรดีโดยเฉพาะในเรื่องของการไปลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไว้หรือซื้อที่ดินไว้หรืออะไรเงี้ยนะคะที่ดินตอนนี้มีมูลค่าเพิ่มแล้วนะจากแต่ก่อนคุณอาจจะซื้อมาแค่ล้านเดียวตอนนี้มันเพิ่มมูลค่าเป็นสองล้านสามล้านแล้วอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่ามันที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์มันเพิ่มมูลค่าในตัวของเขาเองนั่นเองนะคะในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะพาผู้ใหญ่นะคะไป รู้จักนะคะกับคนรักหรือคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะให้แบบเหมือนเปิดตัวกับผู้ใหญ่เหมือนอยากให้เขารู้จักว่านี่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันผู้หญิงชาวราศีมีนเออผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะคุณจะค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของดราม่าหรือเจ้าแม่ครีเอทีฟเจ้าแม่ดราม่าอะไรเงี้ยถ้าลดลงได้นิดนึงช่วงนี้ก็คงจะดีนะคะนะอย่าดราม่าอะไรเยอะแยะมากมายนักนะคะคุณค่อนข้างมีสภาพอารมณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายโดยเฉพาะคนโสดอาจารย์อยากจะเตือนนะคะคนโสดในช่วงนี้ถ้าสภาพจิตใจของคุณแบบยังไม่ปกติยังไม่คงที่อย่าหาใครมาแทนที่ ความรักเก่าหรือคนรักเก่าหรือประชดประชันอยากจะมีคนรักเพื่อที่จะลืมคนรักเก่าอะไรประมาณนี้นะคะอย่าเพิ่งทำแบบนั้นเพราะมันจะยิ่งทำให้คุณนั้นเลือกผิดคนเลือกใครคนนั้นมาผิดนะคะในขณะที่สภาพจิตใจคุณยังไม่แข็งแรงพอนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคุณจะไปเลือกคบหาดูใจกับคนที่แบบมีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วมีพันธะแล้วเข้ามาในชีวิตของคุณบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณตรงๆก็ได้ว่าเขา ไม่โสดนะมีเจ้าของแล้วนะมีแฟนแล้วนะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือแบบ ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้ชาวราศีสิงห์ก็แล้วกันนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีสิงห์ก็มี ค่อนข้างที่จะมีมุมความรักที่ค่อนข้างซับซ้อนเช่นเดียวกันนะคะซับซ้อนในที่นี้อาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นมีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็มาแอบคบซ้อนกันเรียกว่าเป็นความรักซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Chariot นะเป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้นะคะอารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะในช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์นะคะเวลาดีก็ดีดีเวลาร้ายก็ร้ายน่าดูอันนี้ต้องพยายาม balance นะคะรู้เท่าทันว่าอารมณ์ตัวเองแบบนี้ควรกำจัดอารมณ์ของตัวเองยังไงอะไรแบบนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะนะคะ คนรักหรือใครก็ตามเขาไม่ชอบอยู่กับคนที่หงุดหงิดหรือว่าเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดโวยวายตลอดเวลาหรอกมันดูไม่ healthy เนาะนะคะแล้วในความรักของไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่าเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสว่าคุณจะได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมเยียนเขาที่ประเทศของเขานะคะนะหรือเขาจะได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคือไพ่ใบนี้มันเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างถิ่นด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมธาตุดินราศีมีนราศีกรกฎนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรกในเดือนพฤษภาคมนะคะ King of Cups สี่ถ้วยหนึ่งไม้ ราชินีถือเหรียญและก็ต่อมาด้วยสิบไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ King of Cups ผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่เขามี ความนุ่มนวลเขามีความ gentle นะคะหรือความเป็นสุภาพบุรุษในตัวเขาค่อนข้างสูงเขาเป็นคนที่ดูแลเอาอกเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนะอันนี้ก็คือแบบ มุมมุมไลฟ์สไตล์ของเขานั่นเองนะคะแล้วมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าชาวราศีสิงห์ด้วยนะในกรณีนี้นะคะเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินนะคะหรือบางทีเขาอาจจะทำอาหารให้ชาวราศีสิงห์ได้กินได้ ลองทำด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะเรื่องกินค่อนข้างเรื่องใหญ่นั่นเองเนาะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์ คือเวลาที่คุณอยู่ในห้วงของความรักนะคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่แบบ อ่อนโยนนะคะเป็นสุภาพบุรุษทันทีนะคะในช่วงเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่คุณอยู่กับคนรักคุณจะเปลี่ยนโหมดเป็นอีกโหมดหนึ่งนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับอาหารการกินให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำอาหารอาจจะทำกิจกรรมทำอาหารร่วมกันกับคนรักหรืออะไรประมาณนี้คุณจะชอบนะคะแล้วผู้ชายชาวราศีสิงห์ส่วนมากจะชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าตัวเองด้วยนะในในในโอกาสนี้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วยนะ คือคนโสดชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจารย์บอกเลยคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบโอ้ไม่ได้ไขว่คว้าความรักรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งความรักมันไม่ได้มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นหรอกอะไรประมาณนี้คุณจะเบื่อเบื่อเซ็งๆยังไงก็ไม่รู้นะถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักจะเป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณนะมีคนเข้ามาแล้วก็มีคนอาจจะเข้ามาจีบเข้ามาทำความรู้จักชาวราศีสิงห์แต่คุณเป็นคนที่ เลือกเยอะไงนะคะสเปคต้องเป๊ะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ขาวหล่อตี๋หรืออะไรก็แล้วแต่นะมันจะเป็นสเปคหรือ list ของคุณเอาไว้แล้วด้วยนะคะถ้าเขาไม่ตรงตามสเปคคุณคุณก็ไม่เปิดใจง่ายๆหรือไม่ได้คบกับใครง่ายๆนั่นเองนะ แล้วต่อมาสำหรับคนที่คบหาดูใจกันมานานหรือสักระยะเวลาหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะ ไม่ ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วอะนะคะควรหากิจกรรมควรไปเที่ยวด้วยกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันนี้ก็คงจะดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Wands โอกาสดีๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรือโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งจะหยิบยื่นนะคะมาให้กับชาวราศีสิงห์ขอให้คุณรับโอกาสนั้นไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเพราะมันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานโดยตรงเลยก็คือไพ่ไม้นั่นเองนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่านะอาจจะมีในเรื่องของเพื่อนแนะนำให้รู้จักพ่อสื่อแม่ชักหรือใครก็ตาม ที่นำพาคนคนนั้นให้ได้มีโอกาสได้มาเจอกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles ผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรรสนิยมดีนะคะในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของการใช้ของนั่นนี่นะคะต้องเป็นของดีถึงแม้จะแพงหน่อยจ่ายแพงหน่อยแต่ว่าดีแล้วก็ใช้ได้นานแล้วก็คุ้มค่าชาวราศีสิงห์ผู้หญิงก็พร้อมที่จะจ่ายในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะมองในเรื่องของความรักแบบ โดยรวมนะคะไม่ใช่เพียงแค่แบบความรักอย่างเดียวเขามีฐานะทางการเงินยังไงมี หน้าที่การงานยังไงฐานะของครอบครัวเขาเป็นยังไงหรืออะไรประมาณนี้นะไม่ใช่แค่เพียงแบบรักอย่างเดียวแล้วก็ คบเลยหรือรักเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะแต่ผู้หญิงชาวราศีสิงห์คือแบบ รักอย่างเดียวสมัยนี้มันกินไม่ได้มีหลายคนพูดแบบนี้จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ก็ประมาณนั้นด้วยนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคุณจะได้มีโอกาสคบหาดูใจกับผู้หญิงที่น่าจะมีเขาเรียกว่า เธอมีความมั่งคั่งในตัวเองหรือมี กิจการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจของเธอเองอยู่หรือเปล่านะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือในเรื่องของที่ดินอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาเป็นคนที่มีการวางแผนในการใช้จ่ายเงินแล้วก็เป็นการลงทุนให้เงินนั้นงอกเงยขึ้นไปนะคะคือแบบ ผู้หญิงคนนี้คือครบเครื่องเลยนะคะแต่รู้สึกว่าเธอนั้นจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของรสนิยมถ้าคุณรสนิยมเดียวกับเธอก็อาจจะคบกันได้นานหน่อยนะแต่ถ้ารสนิยมต่างกันเช่นคุณอาจจะคิดว่าเงินไม่สำคัญหรอกความรักสำคัญกว่านั่นนี่แต่เธอเห็นว่าโอ้สมัยนี้นะทั้งเงินก็สำคัญความรักก็สำคัญมันต้องมาพร้อมกันสิอะไรประมาณนี้นะมันก็เริ่มขัดแย้งกันต้องมีความคิดไลฟ์สไตล์หรือวิธีการคิดอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันถึงจะคบกันได้นะคะ ต่อมา ในเดือนพฤษภาคมนี้นะไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าค่อนข้างที่จะมีงานหนัก นะคะที่ชาวราศีสิงห์จะต้องรับผิดชอบนะคะบางคนนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยเหนื่อยนะ นะคะพูดถึงอย่างเงี้ยเห็นแค่ภาพนี้ก็เหนื่อยแล้วนะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้มันยังคงดีอยู่หรือมันยังคงแบบไปต่อได้อะไรประมาณนี้นะแต่ทั้งๆที่อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งอาจจะอยู่แบบชิลๆสบายๆแต่ฝ่ายหนึ่งพยายามประคับประคองพยายามประ ประนีประนอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเหมือนแบบ เหมือนรักเราไม่เท่ากันนะความรักของเราไม่เท่ากันนะโอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟราศีธาตุดินแล้วก็ ราศีธาตุไฟนี้ค่อนข้างเยอะนะนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ The Lover ไพ่นักรักมาอีกแล้วนะ แปดดาบแล้วก็สองดาบสำหรับไพ่ The Lover นะบางคนอาจจะกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนอยู่หรือ เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นนักรักตัวยงหรือเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องระวังนะคะว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีการ คุยคุยหรือคบคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าจะให้เรียกว่าเป็นรักสามเศร้าได้ไหมก็เรียกได้เช่นเดียวกันนะในกรณีนี้แล้วอาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนได้อันนี้ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันเขาอาจจะมาแทรกแซงมี อำนาจให้เราสองคนนั้นแบบโอ้ทำไมไม่ทำแบบนั้นทางนี้ทำไมอย่างนั้นอย่างเงี้ยมาจุ้นจ้านแบบเงี้ยนะคะโอเคต่อมาเป็นไพ่แปดดาบ นะในเรื่องของบางทีคุณมีปัญหาสะสมบางทีมีปัญหาในเรื่องของเอ่ออะไรก็ตามในชีวิตของคุณในเรื่องของการทำงานความรักหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีคุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเองนะบางทีก็หลอกตัวเองด้วยซ้ำไปว่าโอ้ปัญหานี้เดี๋ยวปล่อยปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ดีไปเองปล่อยให้มันเป็นไปอะไรประมาณนี้นะนะคะบางทีคุณก็เป็นแบบนั้นจริงๆบางทีการที่คุณไปช่วยเหลือใครการที่คุณไปเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดได้นะในช่วงนี้นะคะแล้วบางทีนะคะเวลาที่คุณมีความรักนะ คุณจะ ยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรัก นะปิดหูปิดตาก็ได้อะบางคนอาจจะมีคนมาบอกว่าแฟนคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะดูไม่เข้ากันนะดูเขาเป็นคนที่ไม่น่าจะซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็จะปิดหูปิดตาตัวเองแล้วก็ยังรักยังแบบทำเพื่อเขาอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นความรักแบบนี้ด้วยต้องระวังด้วยนะคะต่อมาเป็นไพ่สองดาบ เป็นความรักเหมือนเป็นโลกสองใบอะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือคู่รักของชาวราศีสิงห์ก็ได้นะที่มีโลกสองใบและก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้เลยนะคะว่าจะเลือกที่จะคบกับใครดีนะคะนี่ก็เป็นความรักที่แบบ มันเป็นสิ่งที่แบบทำไมต้องเห็นแก่ตัวทำไมต้องคบกับคนสองคนพร้อมกันขนาดนี้นะคะบางทีอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาขอร้องอีกฝ่ายหนึ่งด้วยซ้ำไปว่าขอให้ยอมรับความรักแบบเราสองสามคนแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยมันยิ่งแล้วกันไปใหญ่เลยนะนะคะคุณต้องเลือกแล้วแหละนะคะเป็นความรักที่แบบ มันเป็นโลกสองใบที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีสิงห์ นะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวก ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ